หายแล้วกลับบ้านได้ ด้านครอบครัวของนางเอกสาวสวย แพนเค้ก เขมนิจ พร้อมทั้งคุณแม่แพมและมิกิน้องสาว หลังจากที่ได้เข้ารับการรักษาตัวจากการได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากที่สาวแพนเค้กเองก็ได้อัปเดตอาการของตนเองและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง โดยระบุว่ามีเชื้อลงปอด จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส อีกทั้งยังมีหวานใจอย่างสารวัตรหมีที่มาคอยให้กำลังใจจากด้านนอกโรงพยาบาล นับเป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักมาก ล่าสุดแพนเค้กและคุณแม่แพมกับน้องสาวมิกิได้เดินทางกลับบ้านแล้ว โดยมีหวานใจอย่างสารวัตรหมีมารับ ส่วนทางด้านของน้องสะใภ้และหลานสาว ยังคงรักษาตัวอยู่อีก สาม วัน ทางแพทย์ถึงจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ